สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกับนุกอีกแล้วนะคะ มาอัปเดตรถสวยเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ วันนี้มาจอดสดๆร้อนๆเลยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้เพิ่ง turn เข้ามานะคะ ลูกค้าเพิ่งมาจอดเมื่อกี้นี้เลยนะคะ ก็ยังไม่ได้ทำสปาปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะคะ วันนี้มารีวิวสดๆนะคะ ให้ลูกค้าดูกันก่อนเลยนะคะสำหรับใครที่มีงบอยู่ประมาณ สี่แสนกว่าบาทนะคะ ลูกค้าอยากได้ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้วันนี้จัดมาให้แล้วนะคะ นานๆจะเข้ามานะสำหรับคันนี้ Toyota Revo นะคะ Hilux Revo สองจุดสี่ ตัว G นะคะโฉมปี สองพันสิบห้าจดสิบหก นะคะ ได้ตัว G ด้วยท็อปเลยนะคะ ขับ สอง ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยรถเดิมเกรด A แน่นอนนะคะ เจ้าของเดิมดูแลรถดี คันนี้เพิ่งมานะคะ สภาพประมาณนี้เลยนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินในการออกรถนะคะ เรทผ่อนก็อยู่ประมาณ แปดเก้าพัน นะคะสำหรับเรทนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของนะคะ รีบติดต่อเข้ามาบอกเลยว่าราคานี้นะคะ มาไวไปไวแน่นอนนะคะ ราคา สี่แสนกว่าบาทได้ สี่ ประตูยกสูงออโต้บอกเลยนะคะว่าหายากแน่นอนนะคะ เดี๋ยวดูรายละเอียดสำหรับตัวรถคันนี้กันเลยนะคะออปชั่นรถคันนี้ไฟหน้าเป็นแบบ multi reflector นะคะ นี่เลย สภาพสวยๆนะคะ เดี๋ยวตาไฟเดี๋ยวขัดเพิ่มเติมให้นะคะ รถยังไม่ได้ทำสปา แล้วก็ได้ในส่วนของกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ สเปคเดิมจากโรงงานมาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่หน้านะคะ คันนี้มีซุ้มล้อมาให้ด้วย สภาพสวยเลยนะ มาพร้อมกับแม็กอลอยสี two-tone แบบนี้นะคะ แม็กอลอยสี two-tone เดิมๆจากโรงงานนะคะ คันนี้แม็กขอบสิบแปด แล้วก็ได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะคะ ถือว่ายางใหม่เลย นี่สภาพดี ขนาดยังไม่ได้ล้างนะ เดี๋ยวทำสปาจะสวยกว่านี้เยอะมากๆนะคะ ใครสนใจแวะมาดูรถก่อนได้เลยนะคะ โลโก้รถคันนี้มาครบหมดนะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้าเป็นโครเมียม มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มมาพร้อมแล้ว รอบคันแบบนี้เลยนะคะ มีคิ้วกันสาดด้านบนด้วย นี่สภาพสวยเลย โลโก้นะคะ กระจกทุกบานมาครบนะคะ บ่งบอกได้เลยว่าสภาพเดิมแน่นอน อ่ะ ให้ดูเลขไมล์ก่อนนะคะ ไมล์วิ่ง หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน กว่ากิโลสำหรับรถปี สิบห้าต่อสิบหก ถือว่าใช้งานปกติเลยนะคะ รถไม่ช้ำสภาพสวยแบบนี้ภายในเป็นสี two-tone นะคะ ได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ อ่ะ สเปคตัว G นะคะ ได้เบาะหนังปรับไฟฟ้า สภาพสวยๆเลย มีร่องรอยตามการใช้งานบ้างอันนี้เดี๋ยวอันนี้ถ่ายให้ดูสดๆก่อนนะสภาพรถแรกเข้าเดี๋ยวอันนี้ทำสปาให้ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่า อ่าจะได้รถ อ่าที่ไม่สวยไม่ดีไปใช้บอกเลยวันนี้ถ่ายให้ดูกันสดๆนะคะว่ารถสภาพแรกเข้าเป็นประมาณนี้ไม่มีชนแน่นอนนะคะไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำสำหรับรถที่ร้านเรานะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเชื่อมต่อบลูทูธรับสายโทรศัพท์เข้าออกได้หมดนะคะแบบนี้ แบบนี้สภาพสวยนะคะแล้วก็ออปชั่นมาครบได้หน้าจอทัชสกรีนจากโรงงานให้เรียบร้อยนะคะแอร์ปรับออโต้เกียร์ออโต้เรียบร้อย นี่ ใครสนใจนะคันนี้แวะมาดูรถจริงก่อนได้เลยนะคะมาลองขับได้การันตีเลยว่ามาดูรถถูกใจตรงปกแน่นอนนะคะ นี่ ได้สเปคตัว G ไปด้วยบอดี้สวยๆนะคะหัวน็อตข้างประตูไม่มีแกะนะคะเมคอาร์ทุกอย่างมาครบรอยซีลจากโรงงานมาครบตะเข็บเดิมหมดนะคะ เป็นราคาที่คุ้มมากๆได้แอร์หลังด้วย นี่สเปคตัว G หายากนะคะหายากไม่พอแล้วก็ราคานี้หายากมากๆนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าที่สนใจนะคะอยากผ่อนสบายๆแล้วอยากได้สี่ประตูไปใช้แนะนำเลยคันนี้ตอบโจทย์แล้วก็ โตโยต้านะคะเรื่องเครื่องยนต์ทนอยู่แล้วนะคะอึดถึกทนอยู่แล้วนะคะ ใช้ยาวๆได้เลย สภาพสวยๆนะคะ สติกเกอร์เพียเนอร์มาครบหมดนะคะ โลโก้รถคันนี้มาครบหมด สเปคตัว G นะคะ มีกล้องถอยด้วย เดี๋ยวทำสปาจะสวยกว่านี้เยอะมากๆเลยนะคะของเราก็จะมีการดูแลเก็บรายละเอียดรถทำสปานะคะดูแลเรื่องถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ นี่กระบะไลเนอร์นะคะ สวยๆสดๆแบบนี้เลยอันนี้คือยังไม่ได้ล้างนะ ยังไม่ได้ล้างแต่ว่าดูได้เลยร่องรอยการใช้งานถือว่าน้อยลูกค้าไม่ค่อยได้บรรทุกของด้านหลังนะคะลูกค้าท่านเก่าเนี่ยเขามา turn เปลี่ยนเป็นรถใหม่ไปนะคะเป็นรถเจ็ดที่นั่งไปนะคะลูกค้าก็ดูแลรถดีนะคะสภาพดีมั่นใจได้เลยว่าลูกค้าเอาไปใช้ต่อได้ยาวๆนะคะ สำหรับคันนี้บอดี้สวยๆเดิมๆจากโรงงาน ซื้อสดก็ได้นะคะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ จัดเต็มได้เหมือนเดิมฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าที่เครดิตดีนะคะคันนี้จัดเต็มได้เลยไม่ต้องใช้เงินในการออกรถนะคะ ผ่อนสบายๆได้เลย นี่ ขับใช้ยาวๆนะคะ ขับในกรุงเทพนะคะก็คล่องตัวหรือออกต่างจังหวัดก็สบายเลยเครื่อง สองจุดสี่ นะคะก็ได้ประหยัดด้วยนะคะ อัตราการเร่งดีหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะคะ บอดี้นะคะสวยๆเดิมๆ แผงประตูอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ภายในก็ประมาณนี้นะคะ สภาพรถแรกเข้า ยังไม่ได้ทำสปาใดๆทั้งสิ้นนะคะร่องรอยตามการใช้งานบ้างปกติ เดี๋ยวอันนี้เก็บงานให้นะคะ นี่ สภาพบอดี้สวยๆนะคะ เมคอาร์ทุกอย่างมาครบนะคะ ลูกค้าซื้อในราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาถูกกว่ารถเก๋งบางคันอีกนะคะ แต่ได้ สี่ ประตูไปใช้เกียร์ออโต้ด้วยรุ่นท็อปด้วยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน นี่ มาดูรายละเอียดสำหรับเครื่องยนต์นะคะ รถคันนี้กันเลยค่ะ มาค่ะสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ สองจุดสี่ ดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ สภาพรถอย่างที่บอกรถแรกเข้ายังไม่ได้ล้างใดๆทั้งสิ้นนะคะ รถสวยเครื่องแห้งเครื่องเดิมไม่มีเยิ้มอย่างที่ลูกค้าเห็นนะคะ สภาพเดิมๆเครื่องแน่นๆนะคะ ขับดีแน่นอนบอดี้สวยนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะน็อตไม่มีขยับตาปั๊มโตโยต้ามาครบนะคะ มีระบบ เอ บี เอส มาครบเลยนะคะ เครื่องแห้งๆแบบนี้น็อตไม่มีแกะนะคะ จุดแต้มสีมาร์กสีที่มาจากโรงงานจะมาครบหมดนะคะ คานหน้าเดิมตรงแบบนี้เลย จุดแต้มสีจากโรงงานมาครบหมดนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้แนะนำเลยเชียร์เลยนะคะ นี่เพจรถอยู่ครบ เลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนระบุปีผลิตชัดเจนปี สองพันสิบห้า นะคะ นี่สติ๊กเกอร์มอกโรงงานมาครบหมดนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆ แผงกันความร้อนมาครบนะคะ เมคอาร์ตมาครบ สติ๊กเกอร์ที่มาจากโรงงานมาครบหมดนะคะ นี่ ใครสนใจรถคันนี้นะ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ คุ้มแน่นอน ย้ำรุ่นอีกทีหนึ่งนะคะ คันนี้ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ จี นะคะ Double Cab Prerunner Gear Auto นะคะ ปี สองพันสิบห้าจดสิบหก ในราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ เอกสารไม่ยุ่งยากแน่นอน ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นได้ทั่วประเทศนะคะ เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินในการออกรถ จัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจรถคันนี้อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ หรืออยากแวะมาดูรถจริงมาได้เลยนะคะ ร้านสนุ๊กคาร์นะคะ อยู่ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าถนนร่มเกล้ามีนบุรีกรุงเทพนะคะ ใกล้กับมหาลัยเกษมบัณฑิต มาไม่ถูกยังไงโทรมาได้เลย เดี๋ยวนุกบอกทาง หรือเดี๋ยวส่ง location ให้นะคะ มาดูรถจริงมาลองขับก่อนได้เลยนะคะ วันนี้ ฝากนะคะรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไว้เลย เดี๋ยวเวลามีรถเข้าใหม่สวยๆนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะ วันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ